มามาอุ้ม
ฮะชีวิตยูทูบเบอร์ของมาม่า เอาไป อุ้ยมันมาแล้ว
บัว
บัว
Boah.
กี่กิโลเนี่ย ใหญ่มาก
Der Hals ist auch ganz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MommyTong Story อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นั่นแหละที่ผมว่ามัน
ทะลึ่ง
จากคลิปที่ผ่านมา
ทะลึ่ง
ที่พวกเราได้พาทุกคนไปดูชีวิตประจำวันของลูกเต่าตัวน้อยตะมุตะมิน่ารัก และชีวิตเต่าวัยเจริญพันธุ์กันแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูเต่าสุคาต้าตัวใหญ่เบิ้ม แต่ระหว่างทางที่จะเดินไปถึงบ้านน้องเต่า มามิจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆของสถานที่แห่งนี้กันนะคะ จะเห็นได้ว่าที่แห่งนี้กว้างขวาง ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา ทะเลสาบ และอยู่ใกล้กับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเขาชีจันทร์ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย ต้องการอยู่กับธรรมชาติ และที่นี่ยังมีกิจกรรม activity ไว้บริการ อย่างเช่น Sky Bar Meeting Room แล้วก็ pump track ค่ะ
เราไป ดูสนามปั่นจักรยานกัน เป็นยังไง ไหวไหมลูก ลำบากไป จักรยานจอดอยู่นี่ คนอยู่นู่น ป๊าป๊าต้องทดลองให้ซีซูดู ต้องทดลองขับให้ซีซูดู ฮะ วิ่งเอง โอ้โอ
มาวิ่งเลย วิ่งเลย
วิ่งเลยนี่
สำหรับใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานแบบผจญภัย แต่ไม่ได้มีอุปกรณ์ของตัวเองมา ที่นี่เขามีจักรยานให้บริการ แล้วก็มีอุปกรณ์ safety พร้อมเลยอะค่ะ
มาให้ตัวอยากให้มาอุ้ม
ครับ
ไม่วิ่งเองสิสูไม่ต้องเล่นที่นี่
มามาวิ่งดิ
จะพาไปดู เต่า
Sportlich, siehst du, da kannst du auch hin.
มามาต้องวิ่งดิ มาวิ่ง
Siehst du, du faule Sau.
เดินที่โน่นนะเอาอันใหญ่ๆก็อยู่ขวามือนะ นี่ไง โอ้ ทากมันจะตาม
ร้อนเนี่ย ยาไฮไฮไฮ เหนื่อยนะ
มาจะต้องอุ้ม อุ้ม
อ้าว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 
มามาอุ้ม
อ้าวชีวิตยูทูบเบอร์ของมาม่า เอาไป เห็นไหมซีซูเห็นเต่าหรือยัง นู่น เห็นยัง
เห็นแล้ว มามาจะต้องอุ้มดีๆ
อู้ดีดี
ไปดูตัวใหญ่ๆไหม
อ่ะ อ่ะ
มามาจะต้องวิ่งที่ถนนไง
ว่ายวิ่งยังไง
ที่ถนนจักรยาน บอเดินเลย
<laughs>
มาจะพาดูเต่าใหญ่ๆมันไม่เหมือนกันกับตรงนั้นเนาะ
ไม่ดูเต่าใหญ่ๆ
อ๋อไม่ดูก็ไม่ดูเดี๋ยวมาม่าไปดูคนเดียวก็ได้
เป็น อย่าอย่าไปหาเต้าอย่าไปหาเต้ามาดูแล้วไม่อยากดูอ๋อดูเออใหญ่ๆ
ฮะ
ดูส
เออเต่าใหญ่
ิ ใหญ่มากเลยนะตรงเนี้ย
ๆดูสิโอ้
โอ้
มันขี้ควายเลย ดูสิมันขี้ควายเลย
ขี้ควายหรือขี้เต่า นั่นคือเต่านะ
อู้ใหญ่มากสิสุกุมา
อู้
อุ้ยมันมาแล้ว
บัว
ว้า
บัว
กี่กิโลเนี่ย
มันหายใจหนักด้วยเมื่อกี้
มันคิดว่ามันจะได้อาหารกับเรานะเนี่ย
มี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 
ไม่ใช่แมว
มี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 
อ่ะมาเกาะที่นี่
หนวดได้ไหม
โอ้ยมันจะไม่กัดมือเหรอ โอ้มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาก
ผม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  มันเดินลำบากเลย มาแล้วก็ไม่ได้อะไร
แล้วก็ไม่หา
น้ำไอ้นี่ครู
นู่นมีร่มสิโซที่นู่นมีร่ม
เอาไปไปนู่นไปนู่นไปนู่น
มีร่มเร็วเร็วเร็วมามามาสิโซ
ไปตรงนู้นไปนู่น
ผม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 
ไปแล้ว พอมันเดินมาถึงทุกคนก็เดินหนีมัน ใจร้าย ตัวใหญ่มากเลยทุกคน มาที่นี่มาที่นี่ Come here come here โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก นี่กว่าจะเดินมาถึงเราแล้วเราก็เดินหนีเขา ตัวใหญ่มากจริงๆนะทุกคน ดูดิ ไม่ต้องเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เข้าร่มแล้ว <laughs> ป๊าป๊าเรียกเต่าเมี้ยวเมี้ยวเหมือนเรียกแมวเลย ใหญ่มาก อ้าวซีซูกลัวซะงั้น <laughs> มีสระน้ำให้เขาด้วย
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ เออนะ นะครับ
มาแล้วป๊าป๊ามันเอาหัวมาแล้ว จับหลังมันได้มั้ง
เออ <laughs>
<laughs> ระวังมือหายนะ
เออ
โอ้ย เป็นไง
เก่งว่ะ
<laughs> ก็แข็งเลยเนาะ
จับหัวได้ไหม
อืมอย่าเลย
ไหม
ระวัง ไอ้โทรศัพท์อาจจะหายไปก็ได้นะแล้วระหว่างที่ถ่าย
อย่านะ
มันจะกินโทรศัพท์
มาม่าไม่ตาย
อ้าว
อย่าทำซิสุกลัว
<laughs> มันจะกินโทรศัพท์เราไหม
ไม่
ไม่กินโทรศัพท์เลย
ซีซูเอามือออกนะลูก เอามือออกนะ
ไม่จะกินซีซูเท่านั้น
เออมันจะกินมือเรานะ ตัวใหญ่มาก
มันรำคาญเสียงดังซีซูเฮ้ยซีซูมันจะรำคาญเสียงดัง
ใช่ มันไม่ชอบเสียงดังนะลูก
มันจะโมโหมันจะกินซีซูนะ นี่ซีซู
ซีซูเบาๆ
guck mal. Ey, wenn du schreist, dann gehen wir.
นี่ไงมีเพื่อนอีก โอ้โห เยอะแยะเลยอะ ตัวใหญ่มาก มันคิดว่ามันจะได้อาหารแน่ๆเลย ทุกคนคือมันใหญ่มากนะ อันนี้คือมือเรานะ แต่เต่าคือมันใหญ่มากจริงๆ นี่คือมือนะ
จริงๆ แล้วเจ้าเต่าซูคาต้าเป็นสัตว์ที่แสนรู้ เลี้ยงง่าย แข็งแรง นิสัยไม่ดุร้ายนะคะ แล้วก็มีความน่ารัก ขี้อ้อน บางคนบอกว่า
แต่มันก็น่ารักคิดว่ามันน่ารักนะ
มีความอ้อนไม่ต่างจากสุนัขและแมวเลยล่ะค่ะ
ไฮไฮ สบายดีไหม เจ้าเต่าน้อยสบายดีไหม ฮัลโหล
และนอกจากนี้ยังมีคว มเชื่อที่ว่าเป็นสัตว์นำโชค จะนำพาความร่ำรวยความโชคดีมาสู่เจ้าของอีกด้วยค่ะ
ว้าว
สำหรับใครที่สนใจจะพาเด็กๆมาเล่นกับเจ้าเต่าซูคาต้านะคะ สามารถมาได้ที่ โรงแรมวีว่ามอนทาเน่พัทยาค่ะ รายละเอียดการเข้าชมสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของทางโรงแรมได้เลยนะคะ มามิจะแนบลิงก์ไว้ใต้โพสต์คลิปนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียด และศึกษาเส้นทางก่อนพาครอบครัวมาเยี่ยมเจ้าเต่าซูคาต้ากันนะคะ
Ja, weil sie alt ist, sie ist schon ganz alt.
มันแก่หรือเปล่า
Ja.
มันมีรอยซีซูชอบไหมล่ะที่มันมีรอย
Ja,
อืม โอ้โห
มันจากนั้นมันชอบซีโซมันมองซีโซแล้วก็เดินมา
เออ
Ja, die zum Fressen gern sie so.
อ่ะอ่ะอ่ะ พอก็ได้
Siehst du, guck mal auf der Seite, die haben auch Hunger. Siehst du, อันนี้มันหิว นี่ ตัวนี้มันหิว มันมองแล้ว นี่อันนี้มันมองแล้ว นี่ไง
ตัวด้วย เอ้ยระวังมือนะ จะกัดมือลูกใช่ไหม
<laughs>
มันจะแย่งกันไหม
โอ้ยมันสู้กันเลย ตัวนั้นเลยหิวตัวเล็ก ตัวเล็กมันตามซีโซตลอดเลย
มาอีกแล้ว นั่นไงข้างล่าง
ระวังนะซีโซ
ระวังมือนะลูก
มันจะคิดว่าจมูกซีโซเป็นผัก Wow, hast du die Schildkröte gefüttert?
พี่ซูเป็นอะไร
Ah,
อ๋อกุญแจ
เก่งจัง
กุญแจอยู่
อ่ะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องนี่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 
ให้ให้ให้
มาจำเลย
เออซิซูลุกมา มือมาอ้าว
ไอ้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  <laughs> มันบอลเหรอ มันบอลเหรอ
บ่นว่า ทำโยน
ปล่อยเหอะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ